Nio เปิดตัว ET7 รถยนต์ไฟฟ้าซีดานคันแรกของค่าย มีเซ็นเซอร์ LiDAR วิ่งได้ไกล หนึ่งพัน กิโลเมตร ท้าชน Tesla บนแผ่นดินจีน Nio บริษัทผู้พัฒนาและผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle เมื่อวานที่ผ่านมาได้ประกาศเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าซีดานคันแรกของบริษัท พร้อมตั้งเป้าชิงส่วนแบ่งการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ของโลก โดยเฉพาะ Tesla ที่เพิ่งวางจำหน่าย Model Y รถยนต์ EV รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศจีน โดยรถยนต์ของ Nio คันนี้มีชื่อว่า ET7 ซึ่งทาง ซี อี โอ บอกว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่บน ET7 ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทางด้านราคาของ ET7 เปิดตัวที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาท สำหรับรถเปล่าไม่มีแบต แต่ถ้าหากรวมแบตเตอรี่ด้วยแล้วจะมีราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน หยวน หรือประมาณ สองจุดศูนย์แปด ล้านบาท ET7 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ LiDAR เพื่อให้เป็นรถยนต์ไร้คนขับ หรือ Autonomous Car ช่วยให้รับรู้ถึงสิ่งกีดขวางรอบคันได้ ในขณะที่ค่ายคู่แข่งในตลาดจีนอย่าง Tesla Model Y ที่มีราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าแปด ล้านบาท จะใช้ระบบกล้องธรรมดาในการสนับสนุนผู้ขับขี่แทน ในปีที่ผ่านมา Nio ส่งมอบรถยนต์ได้ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คัน คิดเป็นยอดขายกว่า สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท สูงกว่ายอดขายของค่ายใหญ่อย่าง Daimler เอ จี และ General Motors ที่ทุ่มงบเพื่อพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ